อย่างเงี้ย โอ้โหของเล่นเยอะจัง อืมทุกชิ้นอร่อยไหม อร่อยไหม ก้องภพ ก้องภพ นี่เนี่ย ดูก้องภพเล่นของเล่นดูซิเล่นแบบไหน อ่ะเหี้ย เออเขาไม่เอาเขาเคลียร์โยนไป <laughs> เพิ่งครบ9 เดือน ใช่ไหม9 เดือนใช่ไหม เพิ่ง9 เดือนเมื่อวาน หรือวันนี้ วันนี้ <laughs> น้ำลายยืดเลย ก้องภพ อืม ฮัลโหลฮัลโหลป๊าป๊าฮัลโหล ฮัลโหลโทรหาป๊าป๊า ฮัลโหลครับ อืม